อาจ้ะ
อา วันนี้คู่กันในเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ เรื่องพลูโตค่ะ เป็นยูริอีกหนึ่งเรื่องของ GMMTV ค่ะ
เอ
เออ ยังไงคะเรื่องราวเอาเรื่องราวนิดหนึ่ง
อ ยังไงบ้างเรื่องราวประมาณไหนที่เราพูดได้ครับ
ค่ะก็น้ำตาลนะคะในเรื่องรับบทเป็นไออุ่นกับอบอุ้มเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นเป็นฝาแฝดซึ่งเอ่อในตัวละครเนี่ยอบอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนรักของเมทาวี
อา
ซึ่งคือน้องฟิล์มนะคะ ส่วนไออุ่นเนี่ยก็เป็นพี่สาวของอบอุ้มค่ะ
อืม
ค่ะน้องฟิล์มก็รับบทเป็นเอ่อเมทาวีอะค่ะ ซึ่งในเรื่องก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เกิดการตาบอด
ค่ะ
อ๋อ
โดยที่ไออุ่นเนี่ยก็จะคอยมาไขปริศนา เพราะว่าในเรื่องอบอุ้มก็จะประสบอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ ก็จะมาไขปริศนาว่าทั้งน้องตัวเองเนี่ยกับเมทาวีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา
บท เออ จ้ะอืม
กลิ่น Drama มามา
เออใช่
มีกลิ่นดราม่าซึ่งสำหรับน้ำตาลกับฟิล์มน้ำตาลคิดว่าน่าจะเป็นงานถนัดของเราสองคน
กเออ
อืม
ซึ่งแต่ว่าความโรแมนติกเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมันใหม่มากสำหรับเราทั้งคู่
ช่วย
เออบทบทมันดู drama หรือว่ามันเป็นไปเชิงทางอะไรประมาณนี้หนักเลยไหมครับ
เป็นโรแมนติกดราม่าเลยค่ะเป็นเป็นช่องนั้นเลยค่ะ
เออ เออยากง่ายยังไงต้องไป acting หรืออะไรเป็นทั้งแฝดมีแบบเออ
ยาก ยากยากนะคะอย่างน้องฟิล์มยังไงก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเป็นคนตาบอดนะคะก็เราไม่เคยตาบอด
เออตาบอด
ส่วนน้ำตาลก็เล่นเป็นฝาแฝดที่คิดว่ายากกว่าหัวอยู่
อืม
เพราะว่าเป็นฝาแฝดที่พอมีนกับไมค์อะค่ะ
อืม
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อา
fierce คนหนึ่งเรียบร้อยมันมันง่ายที่
ร้ายไปเลย
อืม
ชัด
ที่จะเล่นให้แตกต่าง แต่ว่าทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้ม เดี๋ยวต้องมามามา work กันหนักมาก ๆ ว่าว่าความแตกต่างของสองนี้จะจะคืออะไร
เออ
อะ น้องฟิล์มก่อน หนักใจอะไรไหมคะ โอ้โฮ ตาบอดด้วยเรื่องนี้เออ
ครับบทบทนี้
บท
อ่าไม่ มันไม่เป็นความหนักใจคิดว่าจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
การที่ได้มาเจอกันกับแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวแม่ทั้งคู่ เออ เป็นยังไงบ้างคะ?
ก็เรื่องการแสดงน้ำตาลไม่ห่วงเลย เพราะว่าน้องฟิล์มเองก็เก่งมากๆแล้วแล้วมันก็เป็นช่องที่ที่เราถนัดแล้วเราเองก็อยากร่วมงานกับน้องน้องก็อยากร่วมงานกับเราก็รู้สึกว่าพอมันมีพอมันมีมวลแบบเนี้ยมันมันมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรทิศทางที่ดีที่จะทำให้เรื่องนี้ไปได้ดีค่ะ
อืม
ก็อยากฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
กดดันมากแค่ไหน
กดเออ
เพราะว่าพอเราเป็นแบบว่า โอ้โฮ ฝีมือทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ย เออ คนเริ่มคาดหวัง ทุก พอลง ปล่อยไปปุ๊บ ทุกคนบอกว่ารอๆ
เออรอดู
ๆ ๆ ๆเออ
ก็รู้สึกว่าจริงๆก็กดดันคือจริงๆน้ำตาลพูดเลยว่าค่อนข้างคาดหวัง แต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่สำคัญ คือจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แต่ก็อยากคาดหวังให้ทุกคนอ่ะได้ติดตามมันเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสเอ่อนำความสามารถด้านการแสดงของเราอ่ะมาใช้ในยูริมาใช้ใน LGBTQ+ ให้ให้ทุกคนได้เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะอยากจะให้เปิดใจ เปิดใจรับพวกเราเข้าไปอยู่ในอ้อมอกด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราต่างได้มาเล่นคู่กันแบบหญิงๆน้องฟิล์มก็เป็นครั้งแรกน้ำตาลก็เป็นครั้งแรกก็ก็เป็นความยากที่ที่จะทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม อืม
น้องฟิล์มดูสายตาปลื้มที่แบบว่าพี่พูดมา
เออเพิ่ม
น้องชอบเขิน
ก เอ
น้องชอบเขิน
เออ
ไม่แต่แบบน้องฟิล์มเวลาอยู่กับพี่น้ำตาลอย่างเงี้ย
อ
จะเป็นจะตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แบบเออ
เออตัวเล็กตัว
มาก
มันแบบรู้สึกตัวเล็ก
เออ
น้อย
ใช่คือจริงๆอะ
เออ
เออ
คนอาจจะแบบเห็นจาก character ที่ที่น้องที่น้องได้เล่นไปเนาะก็จะเห็นว่าน้องอะดูห้าวเลยนะแต่จริงๆ
อืม
อา
น้องหวานมากคือน้องน้องหวานจนหนูก็รู้สึกว่าทำไมหัวใจเรามันเต้นแรง
อา
มี feel มีแบบเอ้ยทำไมเหมือนแบบแปลก
เออ ตึกตัก ๆเออ
เอาแล้ว
คือ คือมัน มันสนิทกัน พอมันได้ร่วมงานกัน มัน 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 เขาเรียกว่าเข้าขาอะไรกัน อย่างงี้ มากขึ้นไหมจ๊ะ?
ๆใช่ค่ะก็ก็เหมือนแบบพอมาร่วมงานคือพอแววตาน้องอะเราเห็นว่าน้องเขินเราจริงๆอะมันเลยก็เลยทำให้เรารู้สึก
เออ
เออ หัวใจเราก็เลยตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันวูบวาบวูบวาบเนาะแอร์ที่
อ
เออ
นี่เย็นไม่เย็นไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันร้อนไปหมดเลยตอนนี้
า
อ๋อ เออ อะ อย่างนี้ก็เตรียมรับกระแสแบบจิ้นฟินไหม คู่เราแบบว่า เออ น่าจะมีแบบ feedback หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่หลายคนแบบรอติดตามกันด้วย อะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ
Twitter ชัดกันมากทั้งคู่
อ๋อ
ค่ะ
เออ ใด ๆ
ก็ก็รอรอรอ
เออ
feedback จากพี่ๆทุกคนนะคะ ชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถบอกกันได้เลย ก็อันไหนที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อา อะ อ้อน ๆ ฝากหน่อยครับ ผลงานของเราทั้งคู่ครับ
อ่าให้น้องฟิล์มอ้อนให้น้องฟิล์มอ้อนเพราะ
อา
อา
น้องแบบมุยมากน่า
ฟิล์มอ้อนจ้ะ
อา
รักมาก
อาอ้อนหน่อยจ้ะ
ใช่เออนุบนิบ ๆ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะก็จะตั้งใจพัฒตั้งใจทำการแสดงออกมาให้ดีที่สุดนะ
เออ
เออ
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
เขิน ๆ
ค่ะเขิน
เออ
เออ
เขินก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ให้คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูริหน้าใหม่ทั้งคู่ค่ะ
อา
ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
เออ
ฝากพลูโตด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ถามถึงความสวยวันนี้ก่อน โอ้โฮ วันนี้สวยกันมากเลยทั้ง
เออ
วันนี้ตั้งใจแบบตั้งใจคือเราบอกน้องเลยว่างานแถลงข่าวทุกงานอ่ะ
คู่
เราตั้งใจมาก เพราะว่าเราก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบแบบเอ่อจดจำเราในภาพที่จะออกมาทุกครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยหนูก็เลยขอน้องว่าพี่ขอเลือกเป็นชุดนี้ที่จะใส่คู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยน้องก็แบบน่ารักมากหนูก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืม
เกินสั่นเลย
ค่ะ พี่ พี่เขาชมหนูมาเยอะแล้ว อะ หนูชมพี่เขาบ้าง แบบเก็บความเขินนิดหนึ่ง
เอ้ ย
อะไรอย่างงี้ เออ
ก็สวยสวยอยู่
สวย
สวยอะ
แล้วอ่ะ ก็เจอแม่อยู่แล้ว
อา
อ๋อ
โอเค
อะ โอเค
อะ เราจะได้เราจะได้แบบว่ามีแผนดูอะไรยังไงเมื่อไหร่ไหมคะ
ขอบคุณ อา
เออ แผนของซีรีส์เรื่องนี้
เอ่อแผนน่าจะไม่นานมากค่ะ
ปิ
เรื่องนี้น่าจะรอไม่นานมาก เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องประมาณสิ้นปีนี้แล้ว
โอ้ไวมาก
อืม อา โอเค
ก็ อีกเรื่องหนึ่งคือเราเล่นด้วยกันเรื่องพลอย เรื่องอ่าหนังสือรุ่นพลอย
อืม
แต่ว่าเรื่องนั้นเราตีกันแต่ว่าเรื่องนี้เรารักกันก็
อา
ถ้าอยากดูตอนตีกันก็ไปดูที่เรื่องพลอย แต่ถ้าอยากดูเรารักกันก็มาดูที่พลูโตนะคะ
พลูโต
ต้องปรับอารมณ์ไหมเนี่ย คนดูต้องปรับอารมณ์ไหม
อา
ก็อาจจะก็อาจจะดีด้วยเพราะว่าพอมันเป็นช่องที่ต่างกันนะคะ
แฟน ๆ
อืม
มันก็อาจจะทำให้ความสนุกมันหลากหลายค่ะ
โอเค
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณค่ะลูก.
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะ